Well, hello and good morning again.
อรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Once again, we are coming to you from our own home.
เราก็กำลังแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับทุกๆคนจากบ้านของเรานะครับ
Our heart is that no matter what, we want to bring fresh word from the Word of God.
เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับหัวใจของเรายังอยากจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าที่สดใหม่ทุกๆเช้ากับทุกคนด้วย
We all need our faith to be strong every day.
เพราะว่าเราเองก็จำเป็นที่จะต้องให้ความเชื่อของเราเนี่ยทำงานได้ทุกวันนะครับ
And the principle of the scripture is that faith comes by only hearing the Word of God.
และหลักการที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ก็คือความเชื่อจะเกิดขึ้นหรือทำงานก็ต่อเมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า
As I've always shared with you,
อย่างที่ผมเองก็ได้แบ่งปันกับทุกคนอยู่เสมอนะครับ
that there are two spiritual forces trying to gain ground in our lives.
ว่ามันก็มีพลังทางฝ่ายวิญญาณอยู่สองอย่างด้วยกันที่พยายามจะเข้ามาแล้วก็ยึดครองชีวิตของเรา
One is a force of faith,
ทางหนึ่งนะคือพลังของความเชื่อนะครับ
and another is a force of fear.
แล้วอีกทางหนึ่งก็คือพลังของความกลัว
Now, both of them work the same way.
จริงๆทั้งสองอย่างนี้ทำงานด้วยวิธีเดียวกัน
Faith comes by hearing the word of God,
ความเชื่อเกิดขึ้นก็เพราะการได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า
and fear comes by hearing the lies of the enemy.
แล้วความกลัวเกิดขึ้นก็เพราะว่าการที่เราไปฟังคำพูดของศัตรู
And fear also comes by always hearing about, the darkness, the work of darkness in the world.
แล้วความกลัวเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราไปฟังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการงานของอาณาจักรในความมืดเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่ในโลกของเราบ้าง
So whether we operate in faith or fear
ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นความเชื่อหรือความกลัวที่กำลังทำงานอยู่ในจิตใจของเรา
really depends on what we hear every day.
ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันเนี่ยเราฟังเรื่องอะไรนะครับ
So we want to create opportunities for you to hear the Word of God.
เราเองก็เลยอยากที่จะสร้างโอกาสให้กับทุกๆคนที่จะได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าทุกวัน
So let's believe together that today will be another day of favor.
ดังนั้นก็ให้เราเชื่อด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความโปรดปรานของ พระเจ้า
That God is working in our lives today.
แล้ววันนี้พระเจ้าก็คงทำงานในชีวิตของเราต่อไป
And darkness cannot stop the goodness of God.
แล้วความมืดมิดนะครับก็ไม่มีอำนาจใดๆที่จะมาหยุดยั้งความดีของพระเจ้าได้
There are many things that try to paralyze our faith.
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นและพยายามทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยเป็นอัมพาต
And one of them is this:
แล้วอย่างหนึ่งก็คือ
ignorance concerning the forgiveness of God.
การที่เราไม่รู้ว่าพระเจ้าให้อภัยกับเราแล้ว
When we are not conscious that God has forgiven us,
เมื่อเราเนี่ยไม่ได้มีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าพระเจ้าได้ให้อภัยกับเราแล้ว
we will live with a sin consciousness, a guilt consciousness.
เราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกผิดหรือว่าความรู้สึกว่า เราเนี่ยยังเป็นคนบาปยังเป็นคนที่มีความผิดอยู่
A consciousness that we don't deserve anything from God.
และเป็นจิตสำนึกที่บอกว่าเราเองเนี่ยไม่ดีพอเลยที่จะได้รับอะไรจากพระเจ้า
This kind of mindset really paralyzes our faith.
เพราะว่าแนวความคิดแบบนี้นะครับที่ทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยทำงานไม่ได้
If you study the armor of God,
ถ้าคุณเองได้ศึกษาเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า
one of the armor mentioned is the shoes of the gospel of peace.
คุณก็จะเห็นว่ามีอาวุธชิ้นหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้เอ่ยถึงก็คือรองเท้าแห่งการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข
And I've talked about this in my recent teachings as well.
และผมเองก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับในคำสอนที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ด้วย
But in the days of Paul,
ในยุคสมัยของเปาโลนะครับ
when soldiers go to war,
ตอนที่ทหารเนี่ยต้องออกไปรบในสงคราม
they have shoes made out of leather,
เขาก็มีรองเท้าที่ทำจากหนังสัตว์
and it has sharp spikes on the soles.
แล้วด้านพื้นรองเท้านะครับก็จะมีเหล็กแหลมๆที่ทิ่มลงไป
Why is that important?
ทำไมเขาถึงต้องทำรองเท้าแบบนี้และมันมีความสำคัญยังไง
Because as they are fighting with the enemy, as they are facing the enemy,
เพราะเมื่อเขาเนี่ยจะต้องออกไปเผชิญหน้าไปต่อสู้กับศัตรู
it's important that they have a proper standing, a proper foundation.
การที่เขาเนี่ยจะต้องยืนอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามันมั่นคงมันหนักแน่นเป็นเรื่องสำคัญมาก
Because if they fall, then the enemy can gain advantage, you see.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่งการยืนของเขายืนไม่ถูกต้องยืนไม่เหมาะสมนะครับเขาก็มีโอกาสล้มลงเมื่อศัตรูโจมตี
And so Paul is imagining that concerning our spiritual armor as well.
แล้วเปาโลเนี่ยก็ได้นึกถึงภาพความเป็นจริงตรงนี้แล้วก็คิดถึงเปรียบเทียบว่ามันก็มีอาวุธชิ้นหนึ่งทางฝ่ายวิญญาณของเราแบบนี้ด้วย
That we also have the shoes of the gospel of peace.
ว่าเราเองก็มีรองเท้าแห่งการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข อยู่
Now it's very specific, the gospel of peace.
เห็นไหมคะว่าบอกเจาะจงมากเลยว่าเป็นรองเท้าแห่งข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข
What is the gospel of peace?
และอะไรคือข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข
It says
ข่าวประเสริฐนี้บอก ว่า
that there is no wall of sin between you and God anymore.
มันไม่มีกำแพงของความบาปที่จะกั้นขวางระหว่างคุณกับพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว
Because of our sins, we were separated from God.
เป็นเพราะว่าความบาปของเรานะครับก่อนหน้านี้จึงทำให้เราเนี่ยถูกตัดขาดจากพระเจ้า
But Jesus' sacrifice at the cross knocked that wall down.
แต่การเสียสละชีวิตของพระเยซูเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้เราบนกางเขนนั้นนะครับได้ทำลายกำแพงแห่งความบาปทั้งหมดลง แล้ว
And the scripture says, through Christ we have been reconciled back to God.
และพระคัมภีร์ก็บอกว่าโดยผ่านทางพระคริสต์นะครับตอนนี้เราเองได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า แล้ว
It says the veil in the tabernacle was torn into two.
เพราะผ้าม่านที่อยู่ในพระวิหารนั้นก็ถูกฉีกขาดออกเป็นสองส่วน
So now there's no separation between people and God's presence.
ตอนนี้จึงไม่มีอะไรมากั้นขวางระหว่างผู้คนกับการทรงสถิตของพระเจ้าได้อีกต่อไป
Because the actual meaning of peace,
เพราะว่าความหมายที่แท้จริงของสันติสุขนั้น
it means two Things set apart have now been brought together again.
ก็หมายถึงสองอย่างนะครับที่แยกจากกันไปตอนนี้เนี่ยได้กลับมาอยู่รวมกันอีกแล้ว
And so you need to understand this gospel of peace
คุณจำเป็นต้องมีความเข้าใจในเรื่องข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขด้วยนะ ครับ
so that you can stand firm in your faith.
เพื่อที่คุณเองจะได้ยืนหยัดอย่างหนักแน่นมั่นคงในความเชื่อของคุณได้
You need to know that this gospel of peace says
คุณต้องรู้นะคะว่าในข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขนี้ได้บอกไว้ว่า
that there is no dividing wall between you and God anymore.
มันไม่มีกำแพงอะไรที่จะมากั้นขวางระหว่างคุณกับพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว
Jesus' perfect sacrifice at the cross
เพราะว่าการถวายชีวิตพระเยซูเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบบนกางเขนนั้น
forever removed our sins.
จึงทำให้เราได้ถูกขจัดจากความบาปตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
And now we are at peace with God.
แล้วในขณะนี้เรากับพระเจ้าจึงมีสันติภาพหรือสันติสุขร่วมกัน
Now you might be thinking, well, how does that apply to my daily life?
คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าตรงนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของฉันด้วยล่ะ
A lot.
มันเกี่ยวข้องกันเยอะมากเลยนะ ครับ
Because say you're believing God for a breakthrough in your life.
สมมุติว่าคุณเองกำลังเชื่อพระเจ้าในเรื่องของการที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาเรื่องนี้ไปสักที
Or maybe you're believing God for healing.
หรือว่าคุณกำลังเชื่อพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการหายโรค
Or believing God for a blessing in your life.
หรือว่าเชื่อพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องพระพรในชีวิตของคุณเอง
Whatever it is that you're believing God for,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่คุณกำลังเชื่อพระเจ้าอยู่
you need to know that God is on your side.
คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนนะว่าตอนนี้พระเจ้าเองอยู่ฝ่ายคุณ
If you have this consciousness that, oh, I don't deserve it,
ถ้าเกิดว่าคุณยังมีจิตสำนึกว่าฉันไม่ดีพอฉันคงไม่คู่ควร
then your faith will be hindered.
ความเชื่อของคุณมันก็จะถูกขัดขวาง
Because again, that's the devil's tactic.
เพราะจริงๆตรงนั้นมันก็คือกลยุทธ์ของมารอยู่แล้ว
He doesn't want you to believe that you deserve.
มันไม่ต้องการให้คุณเชื่อไงว่าคุณก็คู่ควรหรือสมควรจะได้รับอะไรจาก พระเจ้า
And so standing on this gospel of peace
การยืนหยัดมั่นคงอยู่ในข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขนี้
is key to your faith.
มันก็จะเป็นกุญแจที่จะทำให้คุณได้เห็นความเชื่อของคุณเนี่ยเกิดผล
So in the new covenant,
ในพันธสัญญาใหม่นะครับ
all our sins have been forgiven.
ความบาปทั้งหมดของเราได้รับการยกโทษได้รับการอภัยแล้ว
No, not covered temporarily.
ไม่ใช่ว่าได้รับการปกปิดเอาไว้แค่ชั่วคราวนะ ครับ
Our sins have been completely wiped off.
แต่ว่าความบาปทั้งหมดของเราได้รับการลบล้างแล้ว
Every record has been destroyed.
ทุกการบันทึกว่าเราเคยทำผิดเอาไว้นั้นได้ถูกทำลายลงแล้ว
I'll show you this from the scriptures.
เดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์นะครับ
In Hebrews 8:12,
ในฮีบรูบทที่8ข้อ12
in talking about the new covenant, Paul says,
ในการที่พูดถึงพันธสัญญาใหม่นะครับเปาโลเองก็ได้บอกว่า
Paul actually says what God says.
จริงๆเปาโลก็ได้พูดอย่างที่พระเจ้าพูดนั่นแหละ
He says, I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their lawless deeds I will remember no more.
เพราะเราจะยกโทษให้กับความชั่วของพวกเขา แล้วเราจะไม่จดจำความบาปของพวกเขาอีกต่อไป
Think about how powerful this truth is.
คุณลองคิดดูนะคะว่าความจริงนี้มันมีพลังมหาศาลแค่ไหน
That the perfect and holy God
คือพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบและบริสุทธิ์
declares to us
ประกาศกับเราเลย
that because of Jesus' sacrifice,
ว่าเป็นเพราะการเสียสละชีวิตของพระเยซูเป็นเครื่องบูชา
our sins and lawless deeds,
ทำให้ความบาปหรือว่าการที่เราประพฤติผิดต่างๆ
God will remember no more.
พระเจ้าจะไม่จดจำไว้อีกต่อไป
God will remember no more.
พระเจ้าจะไม่จดจำไว้อีกต่อไป
It sounds too good to be true to our human minds.
คือมันก็ฟังดูดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้สำหรับความคิดของมนุษย์นะ
Every religion is built on guilt consciousness.
เพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานความรู้สึกผิดของมนุษย์ไง
We know we are guilty,
เรารู้แหละว่าเราผิดเราบาป
so we try to remove that guilt by doing different things.
เราก็เลยพยายามที่จะทำบุญทำสิ่งดีๆเยอะๆเพื่อที่จะมาลบล้างความรู้สึกผิดในจิตใจ
But the gospel simply declares to us
แต่จริงๆแล้วข่าวประเสริฐประกาศกับเราแบบเรียบง่าย มาก
that because of Jesus,
ว่าเป็นเพราะพระเยซู
our sins God remembers <laughs> no more.
พระเจ้าไม่จดจำบาปของเราไว้อีกต่อไป
When we believe this,
คุณรู้ไหมครับเมื่อเราเชื่อแบบ นี้
it's like we are wearing the shoes of the gospel of peace.
มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังสวมใส่รองเท้าแห่งข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข อยู่
And no matter how hard the enemy tries,
และไม่ว่าศัตรูนะมันจะพยายามหนักแค่ไหนก็ตาม
our faith cannot fail
ความเชื่อของเราจะไม่มีวันล้มเหลว
because we know the gospel of peace.
เพราะเรารู้เกี่ยวกับข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขนี้ดี
Think about that and be conscious of this.
คุณลองคิดดูนะครับและอยากจะให้คุณเนี่ยมีจิตสำนึกถึงเรื่องนี้เอาไว้
We try to believe for healing.
เราก็พยายามที่จะเชื่อในเรื่องของการหาย โรค
We try to believe God for breakthroughs and blessings in our lives.
เราพยายามจะเชื่อพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของพระพรหรือการที่พระองค์จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากปัญหานี้
But something deep down in our heart says, well, but what if I don't deserve it?
แต่มันก็มีเสียงลึกๆที่อยู่ในใจของเราบางครั้งบอกกับเราว่าเฮ้เราจะคู่ควรให้พระเจ้าทำแบบนั้นหรือเปล่า
On one side, you want to believe.
อีกใจหนึ่งคุณเองก็อยากจะเชื่อแหละนะ
On one side, you feel like, well, but still, I don't deserve it.
แต่ว่าใจอีกด้านหนึ่งก็ยังคิดอยู่ว่าฉันไม่คู่ควรหรือเปล่า
And many Christians struggle with this.
คริสเตียนหลายๆคนก็ต่อสู้กับความรู้สึกแบบ นี้
And that's because they don't have the gospel of peace.
นั่นเป็นเพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้วางรากฐานให้มั่นคงลงในข่าวประเสริฐแห่ง สันติสุข
We have to believe what God says,
เราต้องเชื่อตามที่พระเจ้าพูดนะครับ
right? Just exactly what His word says.
ก็เป็นไปตามนั้นเลยตามที่ถ้อยคำของพระองค์บอกเป๊ะเลย
He says He remembers our sins no more.
พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่จดจำบาปของเราไว้อีกต่อไป
So we stand on His truth no matter how we feel.
ไม่ว่าความรู้สึกของเราจะเป็นยังไงเราก็ยังต้องยืนหยัดเชื่อตามความจริงนี้ อยู่
And because of this, how does God see us now?
และนี่แหละเป็นเพราะเหตุผลนี้มาดูซิว่าพระเจ้ามองเห็นเรายังไงบ้างในปัจจุบันนี้
In Colossians 1:21 to 22, it says
ในโคโลสีบทที่1ข้อ20ถึง21ถึง22นะครับได้บอกว่า
that we were once alienated from God.
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยเป็นคนที่อยู่นอกพระเจ้ามา ก่อน
We were enemies because of our wicked works.
เราเนี่ยเคยเป็นศัตรูกับพระเจ้าเพราะว่าการทำชั่วร้ายของเรา
But now Jesus has reconciled us
แต่ตอนนี้พระเยซูคริสต์เนี่ยได้ทรงนำเรากลับมาคืนดีกับพระองค์แล้ว
through his death at the cross.
โดยผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนกางเขน
Now verse 22 says it like this:
และในข้อที่ 22 นะครับได้บอกว่า
to present you holy and blameless and above reproach in his sight.
เพื่อที่พระเยซูจะได้นำเสนอคุณในลักษณะที่คุณเนี่ยเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้ตำหนิไร้ข้อบกพร่องไร้จุดด่างพร้อยต่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และผู้ทรงสมบูรณ์แบบ
This is mind-blowing, actually.
คือจริงๆตรงนี้เป็นความจริงที่เราบอกว่าต้องทึ่งเลยนะครับ
I will read again.
เดี๋ยวผมอยากจะอ่านให้คุณฟังอีกครั้ง หนึ่ง
It says, now Jesus presents us to God,
บอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยพระเยซูได้นำเสนอเราต่อพระเจ้า
and in the sight of God,
และในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น
we are holy,
เราเป็นผู้บริสุทธิ์
blameless,
เราเนี่ยไม่มีตำหนิ
and above reproach.
ไม่มีข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น
Wow.
โอ้โห
That's how God sees us now in Christ.
นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าเห็นเราแล้วในพระคริสต์
All our sins have been wiped away.
เพราะความบาปทั้งหมดของเราเนี่ยได้รับการชำระล้างหมดแล้ว
God is not dealing with us now based on our sins.
ตอนนี้พระเจ้าจะไม่มีวันปฏิบัติกับเราโดยดูจากความบาปดั้งเดิมของเรา
He's dealing with us based on what Jesus has done for us.
แต่พระองค์เนี่ยจะปฏิบัติกับเราโดยดูจากสิ่งที่พระเยซูทำให้กับเรา
When God looks at you,
เมื่อพระเจ้ามองดูคุณ
He sees you holy, cleansed.
พระเจ้าเห็นคุณสะอาดเอี่ยมบริสุทธิ์
He sees you blameless,
พระเจ้าเห็นคุณเนี่ยไม่มีตำหนิ
like you never sinned.
เหมือนกับคุณไม่เคยทำความบาปใดๆมาก่อน
His eyes are perfect.
สายตาของพระองค์สมบูรณ์แบบนะ ครับ
He cannot overlook sin.
พระองค์ไม่มีทางที่จะมองข้ามความบาปไปได้เฉยๆ แน่นอน
And yet when He sees us in Christ,
แต่เมื่อพระองค์เห็นเราในพระคริสต์
He sees us innocent.
พระองค์เห็นเราบริสุทธิ์ไม่มีความ ผิด
He sees us as if we never ever sinned.
และพระองค์เห็นว่าเราเนี่ยเหมือนไม่เคยทำบาปไม่เคยมีความบาปใดๆมาก่อน
This is where we need to build our faith.
นี่แหละคือจุดที่เราจะต้องเสริมสร้างความเชื่อของเราขึ้น
Because the lies of the enemy will contradict this in our minds.
เพราะว่าคำโกหกของศัตรูเนี่ยมันจะพูดกับเราในสิ่งที่ขัดแย้งกับความจริงนี้
Yes, in our actions we are growing.
คือแน่นอนนะครับในด้านความประพฤติภายนอกเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆทำให้มันดีขึ้น
But our spiritual position in Christ
แต่ว่าตำแหน่งของเราจากในวิญญาณในพระ คริสต์
is that we are forgiven of all our sins.
คือเราได้รับการอภัยจากความบาปทั้งหมด แล้ว
And we're innocent, blameless in the eyes of God.
แล้วเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้ตำหนินะครับแล้วก็ไร้จุดด่างพร้อยไร้มลทินในสายตาของพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์
Did you know that when you believe this,
คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อคุณเชื่อตามความ จริง นี้
your faith will work?
ความเชื่อของคุณมันจะ ทำงาน
You can believe God for blessing.
แล้วคุณจะกล้าเชื่อพระเจ้าสำหรับการ อวยพร
You can believe God for healing.
คุณจะกล้าเชื่อพระเจ้าสำหรับการหาย โรค
You can believe God to see His favor in your life.
แล้วคุณก็จะกล้าเชื่อพระเจ้าว่าคุณจะได้เห็นความโปรดปรานของพระองค์ปรากฏออกมาในชีวิตของ คุณ
And this is what Jesus has done for you.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่คุณหรือทำให้คุณสำเร็จแล้ว
Live with this consciousness every day.
ดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกที่ถูกต้องแบบนี้ ทุกๆวันนะครับ
Let me pray for you.
เดี๋ยวผมขออธิษฐานเผื่อคุณนะครับ
Heavenly Father, I pray for my brothers and sisters
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆคนในพระคริสต์
that by your Spirit,
ที่โดยพระวิญญาณของ พระองค์
you would give them a cleansed conscience
พระองค์จะทำให้เขามีจิตสำนึกที่สะอาดบริสุทธิ์
to know and to believe
ที่ได้รู้และเชื่อ
that they are no longer sinners,
ว่าเขาเองไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อ ไป
but that they are washed by the blood of Jesus,
แต่เขาได้รับการชำระล้างแล้วโดยพระโลหิตของพระ เยซู
that they are righteous,
เขาเป็นคนชอบธรรม
and now
แล้วตอน นี้
they have the right to God's blessings,
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับพระพรจาก พระเจ้า
the right to God's healing,
เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการหายโรคที่มาจาก
and
พระเจ้า
the right to God's blessings.
และเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับพระพรของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you all. Have a nice day today.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับและขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้
We will see you again soon.
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับ